สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมา พามาซื้อดอกไม้ไปดูของขวัญวันเกิดให้แม่ย่าสามีเขาจะมาซื้อดอกไม้ต้นไม้อะไรไม่รู้ไปให้แม่เขาไปค่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านใน ร้านที่เขาขายดอกไม้ เข้ามาด้านในแล้วคือมันสดชื่นมากเลยเพื่อนๆนี่มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ คือมีแต่สวยๆมีทั้งที่แบบเขาจัดช่อเป็นกระถางแล้วก็จัดช่อเป็นช่อๆด้วยนะเพื่อนๆ แต่อันนี้นี่คือเราชอบมาก มันเป็นดอกกุหลาบจริงนะเพื่อนๆดูสีมันสิสวยมากเลยอะ มันเป็นสายพันธุ์นี้หรือว่ามันมีขั้นตอนการผลิตก็ไม่รู้นะเพื่อนๆแต่มันคือดอกไม้จริงสีน้ำเงินคือเลิศมาก ยิ่งเดินดูก็ยิ่งฟินเพราะว่าเราชอบต้นไม้ <laughs> อยากนอนอยู่ในนี้เลยเพื่อนๆ <laughs> น่าจะมีความสุขดีอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรอ่ะกระบองเพชรเล็กๆกันเหรอ นี่แหละกระบองเพชร คนที่เขาชอบเขาก็ว่ามันสวยอะเนาะ แต่ว่าเราเป็นคนชอบไม้ดอกมากกว่า อันนี้ก็จะเป็นโซนไม้ใบไม้ประดับ พวกพลูด่าง แล้วก็ไอ้ใบแหว่งๆอะ ไม่รู้ว่าต้นอะไร เห็นเขาฮิตๆกันที่ไทย มุมนี้ก็จะเป็นมุมกล้วยไม้ สีน้ำเงิน สีชมพู มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นพวกเทียนหอมเพื่อนๆ เป็นเทียน สารพัดกลิ่นเลย นี่เราชอบต้นนี้ไม่รู้ต้นอะไร ใบมันสวยดี อันนี้เขาก็จะจัดเป็นช่อๆไว้แล้วเพื่อนๆ เป็นช่อดอกไม้ สวยดีอ่ะ อุ้ยดอกสีน้ำเงิน
This kind or this kind?
Make this one.
Yeah.
Braucht man nicht. Nicht wirklich.
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกเบญจมาศไหมเพื่อนๆ เนี่ย แล้วมันเป็นดอกไม้จริงนะ แต่คือสีสันเขาแบบเราลองจับกลีบเขาดูแล้ว คือมันเป็นดอกไม้จริงเพื่อนๆ เป็นสีเรนโบว์เลยสวยมากเลยอะ โอเค สรุปว่าได้กระถางไอ้ต้นนั้นนะคะเพื่อนๆ เราเรียกไม่ถูกอะ <laughs> เราไม่รู้จักชื่อมัน เป็นไม้ประดับที่มันไม่มีดอกอะ
Yeah.
Just put on top of basket, no problem. Yeah, easy. เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ ข้างในคือมีแต่แบบสวยๆเนาะ เราชอบไอ้ดอกกุหลาบสีน้ำเงินนะ คือแบบจะน้ำเงินไปไหน แล้วก็ไอ้ดอกที่เป็นสีๆเหมือนสีรุ้งๆอะค่ะ มันเป็นดอกไม้จริงนะ ข้างในเป็นดอกไม้จริงหมดเลย คือแบบสวยมากเลยอะ โอเค วันนี้เราไปแล้วค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย